กราบสวัสดีคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวชนทิชาช่วยเท้า ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันอายุราชการรวม หก ปีค่ะ ดิฉันขอนำเสนอบริบทของโรงเรียนบ้านตลิ่งชัน โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน เป็นโรงเรียนขนาดกลางขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ คนค่ะ แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ มีข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้บริหารจำนวนรวม ยี่สิบ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ดิฉันเลือกจัดประสบการณ์ในหน่วยสนุกกับตัวเลข เรื่องรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ สภาพปัญหาที่พบนั้นคือ เด็กหลายคนไม่รู้จักจำนวน ไม่รู้ค่าของจำนวน เด็กสามารถนับปากเปล่าได้ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบ แต่ไม่รู้จักว่าตัวเลขนั้นมีลักษณะอย่างไร เขียนอย่างไร เด็กส่วนใหญ่เน้นท่องจำ แต่ไม่รู้ว่าตัวเลขนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ครูให้เด็กไปหยิบสีมาห้าแท่ง แล้วนำมาใส่ในตะกร้าที่มีหมายเลขห้า เด็กจะยังมีความสับสนว่าจะต้องนำไปใส่ในตะกร้าไหน หรือเด็กบางคนอาจจะนับผิด นับมาเกินหรือนับมาขาด นับมาไม่ถึงห้า เด็กยังมีความสับสนในเรื่องการนับจำนวนและการแทนค่าจำนวนค่ะ ที่มาและแรงบันดาลใจ ด้วยปัญหาเหล่านี้ทำให้เด็กเกิดปัญหาในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ขาดทักษะพื้นฐานไม่รู้จักตัวเลขจำนวน วิธีการนับหรือการแทนค่าจำนวน ปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กอนุบาล ดิฉันจึงนำปัญหานี้ไปจัดทำในข้อตกลงพัฒนางาน เป็นประเด็นท้าทาย ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนค่ะ ในเรื่องการนับจำนวนการรู้ค่า หนึ่งถึงสิบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยดิฉันได้ศึกษาหาข้อมูล วางแผนและหาแนวทางแก้ไข รวมไปถึงวิธีการต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กอนุบาล และได้นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมตามวัยและตามบริบทของโรงเรียน ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ที่ส่งเสริมให้เด็กนั้นกล้าคิดกล้าแสดงออก เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง รู้จักแก้ปัญหา ในได้ทำงานร่วมกับเพื่อนเป็นกลุ่ม และทำงานด้วยตนเองให้สำเร็จ ผ่านสถานการณ์จำลองต่างๆ และสื่อต่างๆ ที่ครูจัดให้ เพื่อให้เด็กเกิดการจดจำ เข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลามาประเมินการจัดประสบการณ์ครั้งนี้ของดิฉัน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่คณะกรรมการ ก่อนที่จะไปประเมินคลิปวิดีโอการสอนในลำดับต่อไปค่ะ ขอขอบ